สวัสดีครับพบกับผมโจโจ้ร้อยเอ็ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีผ้ายันของหลวงปู่มหาศิลานะครับ นำมาแบ่งปันทุกท่านนะครับ รุ่นเฮงชนะจนนะครับผม ทั้งนี้นะครับ ด้านบนนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผม จะเป็นยันสุกิติมานะครับของหลวงปู่โตะนะครับ ตรงกลางนะครับผมจะเป็นยันห้าของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งขวามือนะครับผม จะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผม แล้วก็มาแถวที่สองด้านล่างนะครับผม จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับผมทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็มาแถวที่สามนะครับผม ก็จะเรียกว่ายันแก้วสามดวงนะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ซึ่ง นี้ผมนำมาแบ่งปันทุกท่านนะครับในราคาผืนละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม มีบริการเก็บปลายทางนะครับนำไปติดบ้านติดรถนะครับผม ปกป้องคุ้มภัยนะครับยันเกาะเพชรนะครับผมสองฝั่งนะครับก็จะช่วยในเรื่อง ของการคุ้มครองนะครับผมปกป้องพยานอันตรายนะครับแล้วก็ยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ก็ครอบจักรวาลอยู่แล้วครับผม ยันหลวงปู่โตยันสุกิติมานะครับผมก็ในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ยันห้าหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับผมมีแบ่งปัน จำนวนแค่ยี่สิบผืนเท่านั้นนะครับผมขนาดจะเท่ากระดาษ เอ สี่ นะครับ จัดสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผืนนะครับ ผมได้มาแบ่งปันจำนวนแค่ยี่สิบผืนนะครับผม อยากให้ ทุกคนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับอยากให้มีติดบ้านไว้ป้องกันภัยอันตรายนะครับหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะครับ ย้ำนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับ โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับของมีจำนวนจำกัด
ตอนนี้นะครับทางทีมงานลูกศิษย์หลวงปู่นะครับได้มีการจัดทำหนังสือที่เป็นธรรมเนียบการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาออกมาแล้วนะครับซึ่งผ้ายันผืนนี้นะครับผมก็จะอยู่ในหนังสือที่มีการบันทึกด้วยนะครับดังที่เห็นในรูปนะครับผม
สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ